หลังจากปู่สนชัยนะครับ ได้ลงคลิป เว้าถึงกระแสดราม่า ของบอสโจ ที่เกิดขึ้นนะครับ บอสโจ เพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิป ของปู่สนชัย พอปู่สนชัยเพิ่นได้เว้าถึง คุณของแม่ นะครับ ว่าจังใดก็ตาม แม่ก็คือแม่ บอสโจเพิ่นเม่นหวังสิครับพี่น้อง ปู่ครับ ผมมาทำงานปกติของผม ผมมาทำงาน หาเลี้ยงครอบครัว แล้วกับบริวารทีมงานสาวน้อย แล้วกับผมโทรหาแม่ มือนั่นสองครั้ง สองเวลา แม่บ่รับ แล้วแม่มาไลฟ์สดว่าผมบ่โทร ว่าผมดังแล้วลืมตัวงั้นงี้ ให้แฟนคลับ มองผมยังไง แล้วผมผิดอีหยัง ผมไปทำอะไรผิด ผมก็ยังงง จุดเริ่มต้นมาจากไหน ผมเป็นลูก แล้วก็เข้าใจบริบทคำว่าลูกอยู่แล้วครับ และแม่แกมีความสุขกับลูกหลานแตกบึ้มบึ้ม กับการเฮ็ดหายอดวิว กับศิลปินสปป.ลาว แม่เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นตรงนั้น แต่ว่านะครับ เป็นหยังคือได้ออกมาเว้าแบบนี้ ไผสิบ่ฮักแม่ แต่ว่า ผมผิดอีหยัง ผมผิดตรงไหน ผมเริ่มต้นไปว่าอะไรให้แม่เลยครับ นี่ผมงง นี่แหละครับ มันก็สิเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ด้วยครับไผสิบ่รู้สึก ถ้าแม่มาว่า ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นคนอื่นมาว่านี่ คงบ่ยอมแน่นอนครับ นี่หยังครับ เพราะเป็นแม่ และกาการออกมาเว้าทางโซเชียลนี่ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ผิดหยัง บอสโจบอกว่าสิได้ปรับปรุงตัว มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนเนาะครับเพราะว่า มันภายในครอบครัว พอหลังจากที่คลิปปู่เพิ่นได้เว้าไปนี่ครับ มันก็มีหลายเสียงนะครับ ที่ทั้งเห็นด้วยและก็บ่เห็นด้วย บางคนนะครับ บอกว่าจังซี่ เป็นเรื่องภายในก็จริง แต่แม่ก็บ่น่าเอามาพูดออกสื่อ แม่เป็นคนว่าลูกตัวเองออกสื่อ แล้ว เอฟ ซี ก็ไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แม่กลับรับบ่ได้ในสิ่งที่ เขารักลูกของแม่นั่นคือบอสโจ พอรับกระแส ตีกลับบ่ได้ อย่ามาอ้างว่าเป็นเรื่องภายใน ถ้าเป็นเรื่องภายใน ก็อย่าเอาออกมาออกสื่อ ให้คนไปคอมเมนต์ ฝากบอกปู่ไปบอกคุณแม่ ว่าเป็นแม่ ควรให้กำลังใจลูก รู้จักดีใจภูมิใจในตัวลูก ที่นำพาวง ประสบความสำเร็จ เป็นที่รู้จักโด่งดังระดับประเทศ บ่แม่นพูดทำลายลูกเอาชนะลูกแบบนี้ อย่าอ้างว่าแต่เป็นแม่ แม่ที่ดีเขาบ่เฮ็ดแบบนี้ และอีกอย่างลูกเขาบ่แม่นเด็กน้อยเขาใหญ่แล้ว แล้วเขาก็เป็นผู้บริหาร ถ้าเขาเป็นคนอย่างที่แม่บอก เขาคงบ่ประสบความสำเร็จ มาจนถึงทุกมื้อนี้ เอฟ ซี อยู่เคียงข้างกำลังใจบอสนี่หลาย ถึงเรื่องนี้แม่สิน้อยใจ แล้วก็คิดว่าลูกคงบ่เห็นความสำคัญ ที่ตั้งใจสิปั้นสาวจากสปป.ลาว แต่ลูกบ่เห็นด้วย เพิ่นก็เลยด่าลูกออกสื่อ ให้เสียหายเจ็บใจ แต่หารู้ไหมว่า ทำลายลูกอย่างชัดเจน แล้วก็ มีอีกคอมเมนต์นะครับ ตั้งแต่ ที่มีสาวลาว ปรากฏตัวขึ้นมา มาหาแสงฝั่งไทย เลยทำให้ครอบครัวเขามีปัญหา แม่ก็เลยอยากดัน คนลาว ทั้งที่มีความเสี่ยง แต่ เอาน้ำตามาบีบ ประกอบกับ แม่อยากได้ยอดวิว เลยดัน สาวลาวสุดแรงมา พ่อปฏิเสธบ่รับ ปัญหาต่างดาว แม่เสียหน้า เลยพา คนลาว ไปอีกคณะหนึ่ง หวังสิปั้น พอทำคลิปได้ยอดวิวเป็นหมื่น เลยรีบตะครุบเอาเข้าสังกัด คนที่เป็นแม่ เมื่อเว้าแบบนี้ผิด ออกสื่อด้วยซ้ำ เอฟ ซี คนที่รักบอสนะ เขาบ่ได้พูดอย่างเดียว เขาแสดงให้เห็นทั้งโซเชียล ว่าทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นี่ เขาฮักบอสจริงๆแม่นอีหยังก็ตามนะครับ เล่าเฮ็ดให้ประจักษ์สายตา บ่แม่นว่าไปงุบงิบเฮ็ด เฮ็ดให้เห็นเลยว่าเฮ็ดให้ดังจริง บ่ว่าสิปั้นผู้ใด คงมองแล้วว่า สมควรสิเอาผู้นั้นบ่ มันบ่แม่นว่าสิเอาไผมาก็ได้ กว่าสิได้แต่ละคนปั้นแต่ละคนมานี่ มันบ่แม่นเรื่องง่าย แล้วกว่าสิมาพ้ออุ๋งอิ๋ง ซึ่งตอนนี้เว้าง่ายๆบ่ได้จำเป็นต้องเอาผู้อื่นเข้ามา ก็มีงานอยู่แล้ว ซึ่งคนเดียวนี่ตอนนี้ถือว่า มากพอ แล้วก็น้องใหม่ไต่ดาวที่ขึ้นมาอีก ก็มีความสามารถทั้งนั้นนะครับ ถามว่าน้องสปป.ลาวนะ มีความสามารถบ่ก็มี แต่ว่าคนมองหลายๆคนที่บอกว่ายังบ่ถึงขั้นน้องอุ๋งอิ๋ง ด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ยังบ่เป็นเอกลักษณ์ที่สามารถสิดึงดูด เอฟ ซี ได้มาก สิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่บอสโจเพิ่นเบิ่งนะครับ เอามาสิมาแข่งขันกับคนของเจ้าของมันก็บ่แม่น เป็นหยังส่วนมากพระเอกถึงมีคนเดียว คนนะครับ มันต้องจับจ้องไปที่คนคนเดียวก่อน ปั้นไผต้องให้ดัง นี่แหละครับ มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เพิ่นต้องเอาอุ๋งอิ๋งไว้ เนื่องจากน้องคนที่มาจากฝั่งลาวนั้น อย่างที่เห็นแหละครับ ความสามารถอาจสิบ่ทันถึงนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ เรื่องนี้ ฝากเลยครับ เอฟ ซี เฮาเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนล่ะครับ แม่นอาจสิมีผู้อยู่เบื้องหลังก็บ่ฮู้นะครับ ขอบคุณครับ